หลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งก็ช่างมัน ให้สม่ำเสมอ ฝึกไปเรื่อยๆ ประกอบความเพียรไป โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข เดี๋ยวใจก็จะคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่7คุ้นเคยกับกลางท้อง คุ้นเคยกับการหยุดนิ่ง หยุดนิ่งแม้เพียง นาทีเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ สำหรับ การเริ่มต้น สักนาทีหนึ่งแวบหนึ่ง ให้เราได้รู้จัก กับประสบการณ์ภายใน ว่าใจหยุดนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึก พึงพอใจชอบ หยุดแค่นาทีเดียวเท่านั้นแหละ ความรู้สึกมันจะแตกต่างจากใจไม่หยุด เหมือนฟ้ากับดินเลยนะ มันจะแตกต่างกัน เพราะตัวมันจะเบา กายเบาใจเบา เบาสบาย ตัวขยาย แล้วมันจะเบิกบาน แค่นาทีเดียวแล้วเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะลืมไม่ลงเลย แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันคุ้ม กับการที่ เราได้ขยัน ในการทำความเพียร มันจะคุ้มทีเดียวนะ เหมือนเป็นรางวัลเบื้องต้น สำหรับผู้ที่มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรค แล้วก็เป็นการถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตด้วย ที่เราเกิดมา หาพระรัตนตรัยในตัว ได้พบที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายใน ได้พบความสุขที่แท้จริง และเป็นเบื้องต้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้น จากกิเลสจากอาสวะ หลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาส ของพญามาร แค่นาทีเดียวนั่นเองก็คุ้มแล้ว แล้วก็ ถ้านาทีนั้นมันสว่างด้วย คือหยุดนิ่งได้สมบูรณ์แล้วมันสว่าง แสงสว่าง แห่งความบริสุทธิ์ของดวงจิต ที่ สงัดจากกามจาก บาปอกุศลธรรม จากนิวรณ์ทั้งห้าหรือความมืดของใจ แค่สว่างแวบเดียวนาทีเดียวเนี่ย บุญที่เกิดขึ้นจากความสว่างนั้น มันมากกว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการเราเอาทรัพย์ไปสร้างโบสถ์ สร้างวิหารศาลาการเรียน สร้างวัดวาอาราม ซึ่งจะต้องใช้ทรัพย์มาก แต่ว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกันนะ แต่มันได้มากกว่า เพราะว่าเป็นต้นทางไปสู่ พระนิพพาน เป็นทางมรรคผลนิพพาน ประสบการณ์1 นาทีนี้นะหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนเนี่ย ได้รู้จักได้พบ และจะเข้าใจคำว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ว่าความสุขอย่างอื่นเนี่ยมันสู้กันไม่ได้เลย กับใจที่หยุดนิ่ง เพราะมันเป็นความสุขแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือพูดง่ายๆว่าจะหาความสุขชนิดนี้ ไม่ได้จาก การที่มีความสมบูรณ์ทางด้านวัตถุ สมบูรณ์ได้ลาภยศสรรเสริญ มีลาภมียศตำแหน่ง มีคนสรรเสริญชื่นชม มันเป็นความสุขที่ ไม่ทราบว่าจะ ใช้คำใดมา พูดมาพรรณนาให้มันเข้าใจได้ เพราะว่าภาษาของมนุษย์มันมีจำกัด ดังนั้นจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายใน แค่เพียง1 นาทีนั่นแหละ ทีนี้จาก1 นาทีนั้นน่ะ มันก็จะ เป็นแรงจูงใจ ให้เราอยากจะนั่งต่อไป ซึ่งแต่เดิมนะเราต้องพยายามที่จะนั่งต้องฝืนต้องพยายาม ต้องอดทน เพราะว่าเรารู้ว่ามันดีนะ อย่างน้อยก็ได้บุญ จิตใจสงบหรือเป็นอุปนิสัย ของมรรคผลนิพพาน แต่ว่าพอมันหยุดจริงๆแล้วเนี่ย มันอยากนั่งเองเนี่ย มันอยากได้อารมณ์นั้นอีก แล้วก็ให้อารมณ์นั้นยาวนาน ซึ่งก็จะทำให้เราขยันหรือสมัครใจนั่ง นั่งอย่างมีความสุขสนุกสนาน แบบบุญบันเทิงทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำถูกหลักวิชาเนี่ย และต่อเนื่องด้วยความเพียรเนี่ยจึงมีความสำคัญ ดังนั้นเราก็ต้องหมั่นทบทวนนะลูกนะว่าที่เราฝึกอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกต้องไหมถูกหลักวิชาไหม ตั้งแต่การวางใจ มีความสมัครใจอยากเห็นไหม มีสติมีความสบายไหม และสม่ำเสมอ ต่อเนื่องที่เรียกว่าสัมปชัญญะหรือเปล่านะ ก็ให้หมั่นสังเกตดู แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปปรับไป ใจเนี่ยมันต้องปรับกันทุกรอบที่เรานั่ง และยิ่งถ้าเราเพิ่มชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลาง ในอิริยาบถอื่น ที่นอกเหนือจากการนั่ง การยืนการเดินการนอน การวิ่งเอ็กซ์ไซส์ทำภารกิจอะไรก็ตาม เราเพิ่มการฝึกหยุดนิ่งไปเนี่ย ที่นอกเหนือจากช่วงเวลาเรานั่ง มันก็จะทำให้เราคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายมากเพิ่มขึ้น หัดมันตรึก ตรึกก็คือการแตะใจนะ ไว้กลางกายอย่างเบาๆสบาย ไม่ได้แปลว่ากดใจ หรือเน้น คือแค่ทำนิ่งๆนิ่งที่กลางกายแต่ไม่ใช่เน้นหนัก แต่ว่านิ่งแน่น นิ่งเฉยๆ ตรึกไปเรื่อยๆ แต่เวลาลืมตาเนี่ยอยากแนะนำว่าให้นึกเป็นภาพเอาไว้ เพราะว่าเราจะต้องดูวัตถุภายนอก มันก็ต้องมีภาพภายในที่จะให้เรานึกถึง เป็นที่ยึดที่เกาะ จะเป็นดวงใส จะเป็นองค์พระ ใสๆ หรือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย อย่างใดอย่างหนึ่ง ในอริยบทอื่น แล้วก็ควรทำทุกสถานที่ ไม่ว่าในห้องน้ำห้องส้วมเรากำลังจะขับถ่าย ปัสสาวะอุจจาระอะไรก็ทำได้ไม่บาป แถมได้บุญด้วย เพราะเป็นทางมาแห่งกุศล ถ้าเราไม่ปล่อยเวลาให้มันว่างเปล่า เพราะเวลา ในเมืองมนุษย์มีคุณค่ามาก เรามีเวลาอย่างจำกัด ใน โลกมนุษย์ และยิ่งช่วงระยะ เวลาแห่งความแข็งแรงและสดชื่นของร่างกาย ก็ยิ่งมีจำกัดใหญ่ เราจึงควรทำตลอดเวลา ทุกหนทุกแห่งทุกสถานที่ ฝึกกันไปเรื่อยๆ ควบคู่กับภารกิจประจำวัน จะทำมาหากินมีภารกิจอะไร ให้ภารกิจกับจิตใจเนี่ยมัน ไปด้วยกัน คู่กันไป เหมือนเราหายใจเข้าออก ควบคู่กันไปกับ ภารกิจ ในชีวิตประจำวันอย่างนั้น เมื่อเราไม่อาจขาดลมหายใจได้เราก็ต้อง ไม่ควรจะขาดการฝึกอย่างนี้คู่กันไป ฝึกไปบ่อยๆสิ่งที่ ยากมันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นในภายหลัง ที่เคยมืดมันก็จะค่อยๆมีแสงสว่างเรืองรองขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ใหม่ๆเราฝึกแล้วก็ ต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แตกต่างจาก เพื่อนสหธรรมิกเพื่อนกัลยาณมิตร ที่เขาล้มลุกคลุกคลาน หลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งมืดมั่งเมื่อยมั่งอะไรต่างๆเหล่านั้น บางครั้งก็ท้อบางครั้งก็มีกำลังใจ ก็ล้มลุกคลุกคลานกันอย่างไป บ่นมั่งลำพึงมั่ง น้อยเนื้อตามใจมั่ง แต่ว่าเราจะบ่นลำพึงแค่ไหนก็ต้องฝึกควบคู่กันไปนะ คือบ่นไปก็ฝึกไป ทำไปทุกวัน ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ในชีวิตประจำวันพยายาม รักษาใจให้มันใสๆ ให้อารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์สบาย อารมณ์ที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจากคุ้มๆคำๆมันก็ ชัดขึ้นมาเอง แล้วก็พยายามนึกทบทวนบทเรียน หรือวิธีการที่แนะนำไว้ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆ แต่มักจะมอง ผ่านหรือฟังผ่านกัน ที่เคยบอกว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีความมืดให้ดูแล้วก็ดูไป ดูโดยไม่มีความคิดนะ ไม่มีอารมณ์ร่วม มีภาพคนสัตว์สิ่งของภูเขาเหล่ากาต้นไม้อะไรแล้วก็ดูไป ดูไปเฉยๆ อย่างสบายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไร หรือบางครั้งใจมันเริ่มใส องค์พระเริ่มเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องไปมีคำถามอะไรในใจ ว่าองค์พระองค์นี้เนี่ย เราคิดเองหรือของใช่ ใช่หรือว่าคิดไปเองอะไรอย่างนั้น ขอให้มีให้ดูไปก่อน องค์พระที่มีให้ดูใหม่ๆเนี่ย มันจะยังไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนหรอก องค์ที่เราจะหายสงสัยคือองค์ที่มีลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ซึ่งถึงตอนนั้น เรารู้เองเข้าใจเอง จะเป็นองค์พระที่ เราไม่มีคำถาม ไม่มีข้อสงสัย ที่เราไม่ ไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไรต่างๆ แต่ถ้าองค์พระที่ผุดเกิดขึ้นมาเนี่ย มันยังมีคำถามอยู่ มีข้อสงสัยอยู่ ก็แปลว่าลักษณะมหาบุรุษของท่าน ไม่ครบ จะเป็นองค์พระที่เราคุ้นๆ ที่เราเคารพกราบไหว้บูชา แต่จะเป็นองค์พระแบบไหนก็ตามนะ หน้าที่ของเราคือดูไปเรื่อยๆนะลูกนะดูไป สบายนะ ท่านมีมาให้เราดูในกระบุญนักหนาแล้ว ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไรนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะ สิ่งที่เราทำคือควรจะดูเฉยๆดูเฉยๆทำแค่นี้ แล้วเดี๋ยวท่านก็ปรับไปสู่ลักษณะมหาบุรุษที่สมบูรณ์ไปเอง ถึงจุดที่ เราหายสงสัย เหมือน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเห็นใหม่ๆท่านก็หายสงสัย อโหพุทโธ ถ้าภาษาชาวบ้านก็โอ้โหนี่เลยพระพุทธเจ้าภายใน ท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดเนี่ยอ๋อลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ดูของเราเรื่อยไปเลย ดูไป ดูการเปลี่ยนแปลงของประสบการณ์ภายในด้วยใจที่เป็นปกติ เป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะฟุ้งซ่านมืดเมื่อย ง่วง เห็นภาพโน่นภาพนี่อะไรเนี่ย แม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม หรือเห็นอยู่แต่ไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้เราเห็นอีก เราก็เป็นมิตร ในทุกๆประสบการณ์ หน้าที่เราดูอย่างเดียว ดูไป สบายๆเหมือนนักดาราศาสตร์ที่เอากล้องส่องดูดาวทางไกลเขาก็ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ มีสิ่งดีๆให้เราดู มีความรู้แจ้ง ให้เราได้รับทราบ ขจัดความสงสัยในใจได้ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีบุญก็มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ยินได้ฟังเรื่อง ธรรมกาย ไม่มีศรัทธาในการที่จะมาฝึกมาปฏิบัติ แต่ความเพียร เราก็ต้องทำ แล้วก็อย่าเอาตัวของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขามาที่หลังเรา แล้วก็กลับมีประสบการณ์ดีขึ้น มาก อย่างที่เคยเราได้ยินได้ฟังอ่ะ อย่าไปเปรียบเทียบกับเขาว่าทำไม เราเป็นคนพาเขามาแท้ๆเนี่ย แต่เขากลับถึงจุดหมาย ก่อนเราอะไรอย่างนั้น ก็มันมีเหตุ คือภพในอดีตของเขา เขาฝึกมามาก เมื่อฝึกมามากเนี่ยมันก็ชำนาญเป็นของธรรมดา พอมาถึงวางใจได้ถูกส่วนเข้า มันก็เข้าถึง ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูเราอะ ทำไมเขาง่ายทำไมเรายาก มันก็มีเหตุอีกเหมือนกัน ก็พบที่ผ่านมาเราฝึกมันน้อยนะ เราให้ความสำคัญน้อย กับเรื่องการฝึกใจให้หยุดนิ่งเนี่ยมันน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะเอา สิ่งที่ เขาได้เข้าถึงมาเป็น บทเรียนสอนใจเรา เราก็ต้องขยัน เราก็ทำให้มันถูกหลักวิชา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างเขานั่นแหละ คือเข้าถึงใจมันก็จะชุ่มชื่น แล้วคำว่าจะไปตั้งใจมากเกินไปนี่ก็จะฟังผ่าน บางทีเราก็ตั้งใจเกินไป เพราะเรารู้ว่า สิ่งที่เราจะเข้าถึงที่มีอยู่ในตัวของเรานั้นน่ะ มันเป็นของดีประเสริฐ มีจริงดีจริง เราก็เลยอยากได้มากเกินไป ไอ้ความอยากนี่แหละ ที่มากเกินไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ความอยากได้เนี่ย มันดี แต่อย่าให้มีตอนช่วงเราปฏิบัติ ตอนปฏิบัติเราต้องการหยุดอย่างเดียวนะหยุดนิ่งๆ ฝึกตรงนี้ จะมืดหรือสว่างเกิดขึ้นภายใน หน้าที่เราคือหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียว ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ เราจะอัศจรรย์ตัวของเราเองเลย เราก็จะมีความภูมิใจในตัวของเราเอง จะมีความเคารพเลื่อมใสในตัวเราเองด้วย ที่เราสามารถ หยุดใจได้จนแสงสว่างเกิด เมื่อมองผ่านแสงสว่างภายในไป เห็นดวงธรรม ผุดขึ้นมาซ้อนๆกัน กระทั่งเข้าถึงกายในกายเนี่ย กายในกาย กายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหม กระทั่งถึงกายธรรม องค์พระใสๆ ภายใน คือพระธรรมกาย